ตัวนี้คือตัว spacer ทีนี้เราจะมาคุยว่า spacer เนี่ย จะมีไว้เพื่ออะไร แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้าง สวัสดีครับ ผมเฮียชัย หรือชัย SPORTMAG จากเว็บไซต์ SPORTMAG100.com ซึ่งเป็นเว็บที่จำหน่ายแม็กและยางรถยนต์ โดยตัวผมเองทำหน้าที่ในการตอบคำถามในหน้าเว็บบอร์ดต่างๆ คราวที่แล้วเรากันมาคุยกันเกริ่นถึงเรื่อง spacer นะฮะ ส่วนคราวหน้า เราจะมาคุยกันเรื่อง spacer ตัวนี้คือตัว spacer ทีนี้เราจะมาคุยว่า spacer เนี่ย จะมีไว้เพื่ออะไร แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะฮะ อันนี้คือรถยนต์นะฮะเราถอดล้อมาแล้ว สเปเซอร์เนี่ยมันคือตัวแผ่นรองซึ่งมีความหนาอยู่หลายขนาด เราใส่เพื่อให้ล้อช่วงล้อเนี่ยยืดออกมาตามความหนาที่เราต้องการนะฮะ ปกติแล้วสเปเซอร์มาตรฐานที่ไม่ใช่สเปเซอร์สั่งทำจะมีอยู่ประมาณ 3-4 ขนาด4 มิลความหนา4 มิลนะฮะความหนา6 มิลแล้วก็ความหนา10 มิล นะฮะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรถ เดิมๆการใส่สเปเซอร์เนี่ยควรจะใส่ได้อยู่ประมาณ4 มิลหรือ6 มิลเท่านั้นนะครับ เนี่ยใส่ปั๊บล้อก็ จะยื่นออกมา เหตุที่ว่าเราไม่สามารถใส่สเปเซอร์ที่หนากว่านี้ได้เนื่องจากว่าตอนที่เราใส่สเปเซอร์เนี่ย น็อตล้อจะกินเกลียวน้อยลงตามไปด้วยถ้าสเปเซอร์หนามากน็อตล้อจะกินเกลียวไม่พอ จะเกิดให้ก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะล้อเราจะขัดได้ไม่แน่นล้ออาจจะหลุดได้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใส่สเปเซอร์ที่มีความหนามากประมาณ1 เซนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนน็อตตัวนี้ให้ยาวขึ้นไปด้วยอีก1 เซน ชดเชยกับสเปเซอร์นะฮะถ้ายาว1 เซนน็อตต้องยาวขึ้นอีก1 เซนไม่เช่นนั้นจะเกิดอุบัติเหตุเพราะล้อมันอาจจะหลุดออกมาได้ ทีนี้สเปเซอร์เนี่ยปกติ ใส่วิธีแรกก็คือใส่เพื่อให้ล้อมันยื่นบางคนอาจจะใส่เพราะว่ามันไม่เต็มซุ้มนะใส่เพื่อให้ล้อมันยื่นมาดูเต็ม แต่อย่างที่สองนะฮะไม่ได้ใส่เพื่อให้เต็มนะฮะใส่เพื่อแก้ปัญหาเนื่องจากแม็กบางรุ่นเนี่ยค่าออฟเซ็ตหรือค่า ET เนี่ยเข้าไปเยอะมาก พอใส่เข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับมันจะไปชนกับโช้คคือล้อเนี่ยติดกับโช้คเลยไม่สามารถที่จะหมุนได้ เราจำเป็นที่จะต้องใส่สเปเซอร์เนี่ย นะครับผม เนี่ยใส่ spacer เพื่อให้ล้อขยับแบบนี้ออกมาเพื่อไม่ให้ล้อเนี่ยไปชนกับตัวโช้ค นะฮะดังนั้นการใส่แบบนี้ไม่ได้ใส่เพื่อให้มันยื่นนะฮะใส่เพื่อ ไม่ให้มันติดโช้คข้างใน นะครับผม ทีนี้การใส่ spacer เนี่ยมันจะมีหลายแบบแบบนี้คือ oversize นะฮะใส่ได้ครอบจักรวาลใส่ได้ทุกรุ่นเลย แบบนี้จะมีปัญหาก็คือมันจะใส่แล้วมันจะไม่ฟิตดุมที่เราเคยคุยคราวที่แล้วเรื่อง hub link นะฮะมันจะไม่ฟิตดุมใส่แล้วมีโอกาสทำให้ล้อเนี่ยเกิดการแกว่งได้ ถ้าใช้ดีต้องใช้เป็น spacer แบบที่มีดุมบังคับก็คือแบบนี้ นะครับผม เป็น spacer ที่มี hub เหมือน hub link นะฮะ รูในของตัว spacer แบบนี้จะต้องเท่ากับตัวรถพอดีแล้วก็มีบ่าตัวนอกเนี่ยไปเท่ากับตัวล้อแม็กแบบนี้เราใส่แล้วล้อจะไม่แกว่งนะฮะมันจะแน่นและสมบูรณ์กว่า นะครับผมแต่ spacer แบบนี้เนี่ยจะมีข้อเสียกว่าแบบแรกก็คือจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่ามากนะครับคู่หนึ่งก็ประมาณ1,000 กว่าบาทเลยขณะที่ spacer แบบนี้คู่หนึ่งก็ไม่กี่ร้อยบาทเอง ดังนั้นถ้าท่านเลือกได้เลือกที่จะใส่ spacer แนะนำให้ใส่แบบนี้นะครับส่วนความหนาเท่าไหร่แนะนำให้สอบถามจากร้านนะครับที่มีความชำนาญอยากใส่โดยคิดเอาเองนะฮะเพราะว่าถ้าท่านใส่หนาเกินไป ขันน็อตไม่แน่นล้อมันอาจจะหลุดออกมาได้นะเกิดอันตรายได้นะครับผม ถ้าใส่แบบไม่มีปัญหาก็แนะนำว่าใส่อยู่ประมาณ4มิลหรือแค่6มิลนะครับความหนาอยู่ประมาณขนาดนี้นะฮะ ส่วน spacer เนี่ย มันจะมีหลายแบบเลยมีทั้งของแบบรถยุโรปและแบบรถญี่ปุ่นอันนี้คือแบบรถญี่ปุ่นนะฮะจะใช้น็อตตัวผู้แต่ถ้าแบบรถยุโรปเนี่ย มันจะเป็นน็อตแบบนี้นะฮะ ถ้าแบบนี้ เราสามารถใส่ spacer สมมติเราติดแล้วเนี่ยความยาวอยู่ประมาณ 25 มิลเราใส่ spacer 1 เซนเราก็เปลี่ยนน็อตให้มันยาวขึ้นมาอีก1 เซนนะฮะ แบบนี้จะไม่มีปัญหา เพราะน็อตตัวที่เราขันนี้มันยาว มันก็จะไม่มีผลเรื่องปัญหาเรื่องการหลุดเลยใดๆเพียงแต่ว่าเราดูให้ดีว่า spacer ที่เราใส่เนี่ยมันจะต้องมีบ่าที่ล็อกกระดุมพอดีนะฮะทั้งตัวนอกและตัวใน นะครับแบบนี้จึงจะไม่มีปัญหานะครับผม ก็ ในช่วงเวลาสั้นๆเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องใหม่นะฮะจะเป็นเรื่องของ hub link นะครับที่อยากจะใส่เสริมให้เกิดความเข้าใจที่มากขึ้นขอบคุณครับ